ยังว่ามันตำนะคมหักแบน
นี่พี่น้องกำลัง
มื้ออื่นเฮาฮู้แหละเฮาจะตัดไหม
ขัวตูกระห้องเฮ็ดอาหารกินเนาะ
มื้ออื่นเฮาจะไปตัด
ขั้นสูงขั้นสูงแล้วเอา บอกเขาจะเอาลำเขาไป
มื้ออื่นละตัดอันนั้นเด้อ
ฮอกแดงว่าจะยิง
หอกแดง โอ้ มาแล้ว เขาว่าจะเอาข้าวสารนำปะ
อันนี้หม้อต้ม
แท้ได้บ่แม่นว่าเขายิง5
ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
บาท
พ่อเบา
เออ เบิ่งเจ้าเบิ่งไปสองกอดติดเดียวเบิ่งมุ่นเลยนะมื้ออื่นค่อยเฮ็ด
บ่พื้นบ่อนี้ไปบ่อยาวไป
อ้าวมากอยู่ทางเลยวะ
บ่ ฮะ
มากทางใดวะ
เอ้าเฮายังยิงสิเจ้ายิงนะ
บ่อนกองอันเอ้ยมากอยู่บ่อนติดอัน
บ่
ตามไม่หกหัน
สิเจ้าบ่ฮอด
ยุกยวนแคมนำบ่
บ่วันนี้ฮอด เออสิเจ้าบ่ฮอดบ่แม่นแคมน้ำนะ เฮาลงห้วยก็ได้บ่อนนั้นก็ได้
เออ
เจ้านางอยู่นี่บ่เฮาลงห้วยมันนี่
เออ
เลาะพุ่นน่ะเข้าห้วยพุ่นน่ะเฮากลับคืนมานั่นน่ะแต่ว่าเฮาก็ผู้บอลอยู่ก็เลย กลับคืนมาจึงเจอก็มาอันเฮายิงคำแหละเฮาขึ้นมาพี่เจอก่อน
ฮู้แล้ว ฮู้แล้วคันบ่อนเสียงปืนเมื่อกี้
เออ
หายังคิด
เจ้ายิง
เสียงเจ้ายิงป้องคือว่านี่เออกูขึ้นอันนี้กูจะตัดเส้นอันนี้ก็มันป้อม กูลัดบัดนี้ตุบ ลัดเชอบอลทางนั่นอีก บ้า
ลงทางเลยพี่น้อง
อันนี้บ่แม่นลงป่านี่มันลงทางซื่อๆ
ลงทางไม่ลงป่า
มาเบิ่งอัน โอ้บ่เจอว่า
ห่อนออกตัวนั้น
จะลัดเชออันบนทางอัน สองคนเฮาลงกันก็ได้
โอ้ เออเออทางเขาลงไปเห็นปะ
เออจะลัดเสือหันแหละบ่สอดจักเทื่อ
ฮู้แล้ว
ว้ายแม่นในเรื่องเกาะจู
บ่อน
เฮ้ย
นี่
คือตัวน้อยแท้นี่
ไอ้ไปฮู้แล้ว
ลูกมัน
ฮู้ว่ามันอยู่บ่อนใดแล้ว
นกดิกเนาะ
มื้อนะซื้ออย่าบอกก็เด้อ
ตัวนี้นี่เห็ดกิน
กูจะจัดการให้มัน มันนี่กูจะยิงลูกสั้นก่อน
เอาก็ยิไปทางนั้นแต่ว่าก็มาหันบ่เข้าละ
มันหันมาแล้ววะ
บ่เข้าละ
เจ้ายิง5 บาทกันเลย
สามยิงนกสองบาท ยิงหอกบาทหนึ่ง
ไปยิงห่อยิงนก
เฮาบ่ยิงนก
ฮะ
สลายโพด
ต้องยิงแม่ยิงนกนะ
บ่มันบ่เข้านะตัวค่ำๆนะยิง
บ่เขาก็บ่ยิงเฮารอได้นี่แหละนอกจากตัวหอกกับตัวไก่ตัวนั้นละยิงหมดไก่นั้นนกนี่นกสนหอกเยอะเฮาก็ยังบ่ยิงนกคอนี่จังยิง
เออ อืม
เฮารอปลานี่
เจ้าหลอกป้าเจ้าเนี่ยนั้นบ่ได้กินมันเลย
กูได้5ตัวเลยนะมื้อนี้นะหัวแบน
มาเยอะเดียวเลย
โอ้โห นี่ขึ้นอันนั้นขับไปยิงหอยพวกนี้เอ็ดกูแล้ว ให้กันแล้ว
ยิงบ้างอยู่อัน
ได้จากโต
กูคนละโต
พูดละโต
เออ
ว่าใคร
เออ คันกูทึกในสู้เสียเปรียบกูมันเลย
ผู้ละโตแต่ว่ายิงผู้ละบ้านยังไง
เออ บ่ได้ในเรื่องบสนาจ้ะ
เออ สรบุญดิอันนี้
ซ้ำกับเฮาปูกินอันเฮาปอกกินอันบอนอันก็ได้บอนอยู่อันโตอันก็ได้ ทำนั่นแหละความหมาย
โอ้โห
เมื่อกี้ว่าจะนั่งพกเนี่ยนะ
มันเข้าหลายบ่
นี่กินนะ
เข้าหลายวะฮะ
นิ่งเลย
โอ
มาเถอะซ้ำเถอะซี่แต่เฮายิงแล้วมันไปเดียวมาอีก
้
บ่น่าเอาบัตร
สิเจ้าฟังว่าเฮายิงบ่โป้งหนึ่งโป้งเลย
สูงสูงเฮงอ่ะ
มันก็สิว่าสูงเท่ากับบ่สูงมันนั่นแหละอันปืนนี่มันไปผู้เดียวนะมันบ่
เท่านี้บ่
อ้าวเมื่อกี้เสียงปืนยิงก้องกอไห้กันเลย
แจ้งนะ
พกให้สิ
ถ้าต้นช่วยถ้าเฮาบ่คิดจักบาท
ก็ย้อนกลางคืนแล้วจึงย้านลง
ยัดปืนบ่ทันหาตาแล้วหอกหั่น
โอ้ตก
ถุงยางนี่มากูแล้ว
โอ้คำตามแม่นน้องว่าเนาะ
ห้อง
เมื่อก่อน ถ้าได้อยู่ฟอกแบ่ตื้มเช็ดจัดการให้
หมูบอนแล้วเนาะ
หมูเกี้ยว
อยู่เมื่อเอาอัน
เอาปิ้งได้นะ
เอาตัวเกออกแล้ววะ
เมื่อเอาเบาะหนึ่ง
ฮะ
ขี้เกออกแล้ววะ
หมูเกี้ยวปิ้งนะปิ้งมารถบัดกินยังมานะ
โย่
บัดกินยังมาแพ้ อย่างนี้แห้งปุ๊กกันโต๊ะ
เราลุ่มกับบ่เรื่องเด้อนั่น เรากลางกับกินไปจากได้ไปเลยก็นั่น
งานมันก็จะกินขี้เก
เราตั้งแต่เสียบ
แม่นบ่เรากลางกับเราสู้นั่นบ่จากเฮงนี่เนาะ เราลุ่มมักปุ๊กเฮง
มักปุ๊ก
ปลุกไปได้หน่วยแกงปลามันกินสามมือบ่หมดสามคำบ่หมด
แทบนี้บ่มีเฟอหนังคือสิมีมาเนาะแต่ว่ามันตั้ง
เอาก็มาเหรอค่อยนั่งนี่บ่นี่
นั่งก็เลย
ค่อยก็รอแถวนี้ค่อย
ไม่เผยนั่งนี่นั่งคอรอไม่เผย
รอแถวนี้บ่ค่อยมัน
คอยไปเฮ็ดเวียกคือแสงตะเงินจังหน่อยนี่ อย่าบาปอย่ากรรมเด้อเฮ็ดเวียก
<laughs>
โคตรได้เรื่อง
บ่แต่ละเทื่อก็บ่ซัวปานนี้เฮงนะไปเลาะแท้ได้เฮาอยู่ป้อมคือเดียวได้แต่มื้อละ2โต3โตโตหนึงนี่
อืม
อันนี้
มานี่มันยิง5บาทก็ได้แต่2โต
อันนั้นบ่ซัวก็ว่าซัวเลย
บ่ซัวธรรมดาพลาดบาทหนึงซะจึงแม่น
คิดแกงใส่หน่อไม้
เป็นซัวธรรมดาให้ซัวโคตรๆเลย
แกงโตกระหอกอันน่ะ
โอ้แต่ไฟเฮาจะหมดแล้วบัดนี้กินแล้วเอา
หน่อไม้
แต่อันเดียวแม่
ไฟปะ
มาแต่งครัวกินแต่อันเดียวก็ได้
ตายไว้ หมดไว้ อันนี้เข้าไปหมดเลยไหมเข้าไป
รถไฟตลอดของเขา
บ่อันนั้นแท้หมดคืนก็ได้อันนั้น
ขึ้นได้บ่
ตีไพ่
หมดคืนไปภูเขานะเจ็บหัวเข่าอีก
ไปจนเจ็บหัวเข่า
อันเดียวเจ็บยังปวดขาดิกันเลย ยังปวด
บางน้อยบ่
อืมอันนี้แหละ
มันน่า
บ่ทัน
บ่ทันแล้ว
เออเลยเนาะ
เออ มึกจะบังเลย
โอ้อะไรนั่นใหญ่เข้าลง
เมื่อกี้ก็เขียนละ
มีดเขาเดียวนั่งมีดเอา
หอมนี่ก็เลยทำไม
เออปากมันบ่นี่
อืม อยู่กันเร็วเลย
เออ
ถึง
ไปเบิ่งหอก
บ่แม่น
วางอยู่เนี่ย
บ่มีโต
โอ้เต็มแต่หอมเอ้า
ปลากัน ปะอยู่ตูบนี่ก็เรียกว่าปุถการ
โอ้ดีมัน
เลือกใส่
ไปนำก็ปืนอากาศไปโลด กลางคืนนี่บ่อนห้วยอันป่าปะตองน่ะ อยู่ลุ่มมันมีอันปุ้งไหม
กองอันบอล เฮาลงมันวะ
เออ
กองบอลอันเจ้ายิงอันโตนั่นบ่
เออ มันปุ้งเนี่ยน่ะ หมูป่าก็มักมาเลย
เฮาลงก็บ่เห็น
เอ้าอยู่บนห้วย เห็นบ่อนหมูป้วงบ่
มีก็อยู่โตพุ่นเด้
อืม ลงไปอันป่า
โอ้คันมีปุ้งไหมพกอยู่ปุ้งคักกันบ่
อย่างว่า
ไปเบิ่งก่อนมือใหม่ไปเบิ่งก่อน
ไปเบิ่งกันแม่คันมีฮะ
ตัวนี้
อืม
ตัวนี้ผ่าเครื่องนึงไหม หมุนโคตรเลย
ป้ากันสิได้แนวนี้นี่แน่กันบ่อยู่ป้อมนะแค่นี้นะ
ผ่าเครื่องแล้วเออ บอกผ่าเครื่องเลย
แล้วเขาฟ้าวทอนเถอะเนาะ
เออนั่นแหละเอา
มันฟ้าวเฮ็ดเป็น
<laughs> แก้วแห้งตลอดนะมาแล้ว
อยู่นี่ก็ได้เรื่องนะ มานี้ต้องมีผู้โคนี่อยู่จังม่วน
อืม เกลือเบิ่งหน่อยนี่นี่นี่ ตัวนี้
ไปนอนป่าเนี่ยคันเจ้าบ่โคมันเสียมวน
พอปะ
คันเพลิงเอ็ดยานคือจะเฮาไปจี้สตูเนี่ยเพลิงเอ็ดยานเนี่ยยานหมดทุกคนเด้
นำ แม่นแหละ อืม
บ่ยานเด้แต่ความจริงเฮาก็ยาน เฮาก็เอ็ดว่าบ่ยาน เฮาก็บ่ยานนำเฮาแม่นบ่
อืม
เอ้า
มันซอกไปเลยก็ มันซอกไปเลยไปป้วงอ่ะ
มีดเหรอ
โอ้
เหาะตัวนี้ล่ะเป็นอันนี้อ๋อ
โอ้
ส่งมีดวะ
เป็นเหาะโตเป็นไง
อืมไวกันเลย
นี่ของตา
ตัดไม้อันนี้นะตัดไม้ตีเข้าเลยโอ้บานเข้าเจ้า
ยางฆ่าหุ่น
นี่ไอ้โซ่บอกหาบอกหาไอ้
เฮาเห็นแล้วเฮาบ่บอก
<laughs>
ดีใจ
อีกแล้ว
มวย
<laughs>
ตัวตัดมันจริงจริง
โอ้เหาะเลยว่ะ
โอ้
ตัวให้มันเปียกเลยตัวนี้
บอกว่า
ประมาณปันเจียน
บ่แม่นว่ะคนอันนี้บ่แม่น
รถเขายังรถไง
อ๋อเลยว่ามันเป็นอันนี้เหาะนี่มีคนบัวลายปานนี้
บ่ยังหลายนะพี่น้องเนาะปรุงเกลือเบิ่งนัวแล้วก็หัวไข่แล้วก็
ฝนเนี่ย ฟ้าฝนเมื่อเด้ เปลี่ยนมันท่ายคน
ได้แต่
กินได้แล้วเนาะอยู่ป่า
ยามนี้ไปแล้ว
แซ่บเลย
เหาะครับเหาะดิกเหาะนั้นเริ่มท่ายขุนแล้วก็ รับนกมัน
หาคน
ลกยากเนาะ
อืม
โอ้มาซุมื้อนี่มันเหี่ยวนี่หมดเลยเนาะ
เหมือนเลย
หมดแล้วนี่บ้าซุมนี้เฮาสิได้เฮงนะคันเขาบ่ทอนอ้วนเจ้านอน
บ่เฮาแม่บ่เฮาสิไปมื้อ
ฮะ
เฮาสิเฝ้า
เออมาแล้วแม่บ่ไปจักหน่อยก็แทงนะอย่างหลายอันบ่เฮานั่งหั่นน่ะระดับ
เออ
5-6 มือ10 มือนี่
<laughs>
แท้เด้ มันซองกอนะ
ของคือเราหู้มาได้แล้ว
โอ้ยอันนั้นหลุดเลย ตัวลั่นมันนี่
เอาชั้นเลยบุ้งเงือบเลยเอาเสือข้างนึงเลย
นี่เป็นครัวห้องเห็นหุ่งอยู่ปะ
ยาม มันเป็นอันนี้นะนี่มันเป็นอันนี้อ๋อ
หล่นเนาะ
โอ้ หอก นี่อยู่ลูกวานน้อยจึงทึกนะงืดเลย
จริงครับ
เนาะ
ฮะ
นี่เป็นหูนี่
ไปเป็นหูเดียวนะลูกวานน้อยก็ยังเป็นหูเดียวนะนี่นะ แห้งแห้งนะเนาะ
ลองเปลี่ยนลูกสั้นดูไหม
มืออื่นจะซื้อลูกสั้น
มึงบอกหกแถวใช่ไหม เข้าไปเสือไปจ่า
บ่
มาแปลงมันเพียงเลย
โอ้สุกแล้ว โอ้ ตอนอยู่พื้นมันเนาะ
โอ้อยู่
โอ้มันตาเจ้าละ
เหลือ
มันตอน
เหลือ
ไปบ้างกินมัน
เออ
ตอนไหนมัน
ตอนอยู่ในมืดกันเลย
เดี๋ยวนั้นละสนะ
เนี่ยเอาแม่ให้มันมาเนี่ยเอา
เนี่ยมันก็บอก
กินน้ำก็
บรรยากาศคือเก่าพี่น้องมันจุดนี้เอาเต็นท์มาเนาะ กลางยามฝนตก
เท่านี้ก็ได้ลุง เท่านี้ก็ได้ ตอนนี้มันนี้ได้
ต้องใส่จานนั้นตอนนั้น
ตอนนี้
มันเต็มบ่ บ่พอ เอาสมันก่อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอก่อน
โอ้ยเครื่องบังมัน
โอ้ลืมไป
ดูเนี่ย ที่ โอ้
โอ้ตอนนี้ไก่
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
เอานี่ออกมานี่
เสียบๆบ่วงไปกันเลย ครบอยู่ปะ
ตกนี่อยู่นี่
ตัวนี้มา
เรากูโอ้มือดำให้บุกเกี้ยวแหละ
ลงท้องตัวเองนะ
มีความตี้มีความตี้ลุง
เข้าเถอะ
ขับกันมือนั้นมาเนาะ
ไม่เครื่องครบมือ
โอ้ยปั่นบ่ได้คือว่า เอาอันใส่แมมบ่ได้ไปขอซิม
สุดยอด
จะได้ชุดทงยางบ่
มี
เออ เอาวะ เนี่ย
มีเอาบ่
เอาวะ
มาตัดมาไงมากูเผือกกูมันเด้อ
มื้อหน้าลงไปรูปมาตัดอันบังไม้นี้มาเฮ็ด
อันนั้นเอออันนั้นละเอานะ
แล้ว
มาเฮ็ดจ้านเนาะ
อืม
อืมค่อยบ่ค่อยมันแล้ว
กินแล้วว่างวมไว้กินแล้วว่างวมไว้
นี่มันจะเอาซ้ำเหรอ
อ๋อ
เมื่อกี้ว่าอย่างต้น งาน ต้นนี่เดี๋ยว
อืมคักเนาะ
อันนี้แหละกินข้าวปลานะแซ่บ
อืม อันเอาติดย้อนอันนี้แหละ <laughs>
จานทองนี่นะ
ติดปลา อืม
ซอสก็หัน
สดนะฮะ
ตอนนี้ ซ่อนใช่
เออ อืมสดน้ำแกง
ซ่อนบ่อน <laughs> จับกับมือ
กินอันอ่อนนั่นเด้อเท่าเด้ออันแก่แล้วกำตาเด้อ
อืม
เรามักเป็นปุก
อืม
ยอม
กินข้าวนี่หลายแล้วเด้อ นี่มันแม่นซื่อเลย
อืม แน่เนาะอันนี้เนาะ
อืม อืม
ส้มเงียวเว้ย
เนอะ อืม มันคำที่เว้าแล้ว
คุณมันก็ได้
ยังเนี่ยมันชอบพื้นลุง ยังเนี่ย
ยังมือหนักตัวมือ ตัวนี้หมดละ โอ้ กินนี่ หนะหึ่งเนี่ย
ค่อยเป็นค่อยไป
นออันนี้ทำมาอยู่ปอยัง บ่ได้กินฮอด2-3คาบซั่นบ่
ครับ
แต่ชิ้นหอกตลอดนะ อ๋อ แน่หึ่ง
มันกดกระดุงข้อขึ้นนะครับกดหัวหมอ มาขาขาดซีนเด้ออันเธอเดียวไงตี
เอาเขาอย่างนั้น เอาเลย
โอ้ขนมคะแนนแซ่บ
บ่กิน
คักจะเอาขนมคะแนนหน่อย
อืม อืมลมบ่ได้เลย
อ้าวบ่ได้กิน
เอาละ
บ่ทาล้างมือ แต่มาสิสะอาดเอง
ง่ายเนาะ
เขาเอาแห้งแซ่บ ใส่ไปต้มเลย แล้วต้มบ่
ผมเข้าอยู่หม้อยังนะเนื้อมันกินยำยอมนะ
ยอมย่ามันเนี่ยบอกเลย
มันจะกินเหอะอิ่มแล้วเนาะ
เอาเต็มที่ใช่ไหม เอาไปเลยจัน
เพาะสะโต
ในแห้งแกงตัวนี้
เอ๊ะเรามีเครื่องมีหัวไชไข่มีนั่นครบ
บ้างนะบ้างนะ
อืม
ฟ้าวนอน
อีดอีดอีดก็แม่นมันนะ
โอ้
บ้าง
มันห่อฮะ อ๋อมันมาพ่วงไฟ
มาดีก็ดังไฟนะ
ยอมยอมแล้วก็เอามันขึ้นกินกินยอม
โอ้เสียดายโอ้